เทคนิคลับหลับสนิท สดชื่นในทุกเช้า 1. รับแสงตอนเช้าอย่างน้อย 30 นาที 2. ไม่ควรหลับในเวลากลางวัน หากต้องการพักผ่อนควรงีบหลับไม่เกิน 30 นาที 3. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 4. หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน และอาหารมื้อดึกก่อนนอนอย่างน้อย 4 ชั่วโมง 5. งดการสูบบุหรี่และการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิด 6. หลับนอนและตื่นให้ตรงเวลาเป็นประจำ 7. เลือกเตียงนอนที่สบายและห้องนอนที่ระบายอากาศได้เป็นอย่างดี 8. ผ่อนคลายความวิตกกังวลด้วยการนั่งสมาธิหรือการอ่านหนังสือเป็นต้น 9. ไม่เล่นโทรศัพท์มือถือก่อนนอน 10. หากไม่หลับภายใน 30 นาที ให้ลุกมาทำกิจกรรมอื่น ๆ แล้วค่อยกลับไปนอนใหม่ แหล่งที่มา กองกิจกรรมทางกายภาพเพื่อสุขภาพ กรมอนามัย จัดทำโดย นางสาวจันทการพรแก้ว เลขที่ 24 นางสาว YADA SRISUPANON เลขที่ 25 นางสาวขวัญจิราทัดเกิด เลขที่ 33 และนางสาววรีรัตน์พิลึก เลขที่ 40 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 จากโรงเรียนชัยนาทพิทยาคม